วันนี้เวลา สิบสามนาฬิกาสิบหกนาที สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณณวรีนารีรัตนราชกัญญา เสด็จไปยังหอประชุมไพรพยอมมหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานี อำเภอเมืองอุบลราชธานี จังหวัดอุบลราชธานี ทอดพระเนตรนิทรรศการและการจัดงานแสดงผลิตภัณฑ์ผ้าไทย และงานหัตถกรรมชุมชนภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ประกอบด้วย จังหวัดกาฬสินธุ์ จังหวัดชัยภูมิ จังหวัดนครพนม จังหวัดบึงกาฬ จังหวัดมุกดาหาร จังหวัดร้อยเอ็ด จังหวัดศรีสะเกษ จังหวัดสกลนคร จังหวัดสุรินทร์ จังหวัดหนองคาย จังหวัดอำนาจเจริญ จังหวัดอุดรธานี และจังหวัดอุบลราชธานี รวมจำนวน ยี่สิบเก้า กลุ่ม และกลุ่มศูนย์ศิลปาชีพในจังหวัดสกลนคร ในการนี้พระราชทานหนังสือจากโครงการตามแนวพระดำริ ผ้าไทยใส่ให้สนุก ให้แก่ผู้ประกอบการเพื่อนำไปปรับใช้กับผลิตภัณฑ์ โอกาสนี้พระราชทานพระบรมโกศให้สมาชิกจากมูลนิธิส่งเสริมศิลปาชีพ และผู้ประกอบการเฝ้า เพื่อพระราชทานคำแนะนำในการปรับปรุงและพัฒนาผลิตภัณฑ์ ในการยกระดับคุณภาพและเพิ่มมูลค่าของผลิตภัณฑ์ อาทิผลิตภัณฑ์จากสานไม้ไผ่จากโครงการส่งเสริมศิลปาชีพ บ้านดอนคำ เสนานฤมิตร จังหวัดสกลนคร ที่เปลี่ยนจากการใช้สีเคมีเป็นสีธรรมชาติทั้งหมด ปรับรูปทรงและขนาดให้มีความหลากหลายมากขึ้น ผ้าไหมจากโครงการส่งเสริมศิลปาชีพ อำเภอห้วยทับทัน จังหวัดศรีสะเกษ ที่ย้อมไหมด้วยสีธรรมชาติ พระราชทานคำแนะนำให้เพิ่มลำหมี่และมัดหมี่ให้เล็กลง ในการนี้มีรับสั่งให้ฟื้นฟูผ้าอัญญานาง ผ้าโบราณของอำเภอบุญทริก จังหวัดอุบลราชธานีด้วย ทั้งนี้โปรดให้คณะที่ปรึกษาโครงการผ้าไทยใส่ให้สนุกให้คำแนะนำแก่ผู้ประกอบการตามความต้องการของตลาดในด้านต่างๆ เช่นการพัฒนาบรรจุภัณฑ์และลวดลาย งานแสดงผลิตภัณฑ์ผ้าไทยและงานหัตถกรรมชุมชนจัดขึ้นภายใต้โครงการพัฒนาผู้นำการเปลี่ยนแปลงภูมิปัญญาชุมชนไทย เพื่อเพิ่มขีดความสามารถผู้ประกอบการโอท็อปให้สามารถแข่งขันในตลาดสากล และมีองค์ความรู้สามารถเป็นวิทยากรถ่ายทอดสู่ชุมชนได้ ภายในงานมีการนำผลิตภัณฑ์ผ้าไทยที่เป็นเอกลักษณ์ของจังหวัด ต่างๆมาจัดแสดง นอกจากนี้มีการสาธิตการทำเครื่องทองเหลืองจากศูนย์อนุรักษ์หัตถกรรมหล่อทองเหลือง บ้านปะอาว อำเภอเมืองอุบลราชธานี จังหวัดอุบลราชธานี ชุมชนที่มีอายุมากกว่า สองร้อย ปี มีวิธีการหล่อทองเหลืองแบบโบราณ เรียกว่าการหล่อแบบการสูนขี้ผึ้ง ในการนี้ทอดพระเนตรการแสดงจากวงโปงลางบัวอุบล มหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานี ชุดกังวานก้องค้องทรายมูล ที่ได้นำเอาผลิตภัณฑ์ชุมชน อันเป็นเอกลักษณ์ของตำบลทรายมูล อำเภอพิบูลมังสาหารมานำเสนอในรูปแบบนาฏศิลป์สร้างสรรค์ เวลา สิบหกนาฬิกาสิบห้านาที สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณณวรีนารีรัตนราชกัญญา เสด็จไปยังบ้านคำปุน อำเภอวารินชำราบ จังหวัดอุบลราชธานี ซึ่งเป็นบ้านของนางคำปุนศรีใส ศิลปินแห่งชาติสาขาทัศนศิลป์ ประเภทประยุกต์ศิลป์ ประณีตศิลป์ ทอผ้า พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด ที่จัดตั้งขึ้นเพื่อเป็นแหล่งศึกษาเรียนรู้กระบวนการถักทอผ้าไหม ที่สืบสานภูมิปัญญาดั้งเดิมของท้องถิ่นของจังหวัดอุบลราชธานี ปัจจุบันมีนายมีชัยแต้สุจริยา ศิลปินแห่งชาติสาขาทัศนศิลป์ ทอผ้า พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ลูกของนางคำปุนเป็นผู้ดูแล โดยมีการจัดแสดงและสาธิตการทอผ้าในเรื่องต่างๆ อาทิ สาธิตการทำผ้าธัญพัฒน์และการทำผ้าเยระบับเพื่อการอนุรักษ์ นางคำปุนถือได้ว่าเป็นเพียงคนเดียวในจังหวัดอุบลราชธานีที่สามารถทอผ้าปูมหรือผ้าสมปักปูมได้อย่างสวยงาม เพราะต้องใช้ฝีมือชั้นสูง เนื่องจากผ้านี้มีแบบแผนและลวดลายประณีตและซับซ้อน ทั้งยังได้ฟื้นฟูผ้าทอลายโบราณของอีสานที่เกือบสูญหายไปแล้ว ให้กลับมาทอขึ้นใหม่อีกครั้ง เช่นผ้าซิ่น ทิวมุกจกดาว ผ้าซิ่นทิว ผ้าซิ่นหมี่หรือมัดหมี่ และผ้ากาบบัว พร้อมทั้งมีการออกแบบผ้าทอให้ทันสมัยแต่ยังคงความเป็นเอกลักษณ์ดั้งเดิม อาทิ การปรับปรุงโทนสีของผ้า การออกแบบลวดลาย นอกจากนี้ได้ออกแบบลายผ้าประยุกต์ตามแบบลวดลายผ้าราชสำนัก สำหรับใช้ถ่ายทำภาพยนตร์เรื่องตำนาน สมเด็จพระนเรศวรมหาราชอีกด้วย โอกาสนี้พระราชทานลายผ้าสิริวชิราภรณ์แก่ภริยานายกรัฐมนตรี รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทย ปลัดกระทรวงมหาดไทย นายกสมาคมแม่บ้านมหาดไทย และภริยารัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย เพื่อไปมอบแก่ผู้ประกอบการผ้าทั่วประเทศ ผ้าลายพระราชทานสิริวชิราภรณ์นี้ สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณณวรีนารีรัตนราชกัญญาทรงออกแบบลวดลายผืนผ้าขึ้นเพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา หก รอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด